ครับสวัสดี พี่น้องชาว YouTube และแฟนเพจ ช่อง เอ็ม เจ Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงเช้า พามาอัปเดตต้นกล้วยด่าง ต้นกล้วยน้ำว้าด่าง ก่อนหน้านี้เคย พารีวิวมารอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ตกเครือครับ มีหวีแล้ว มีหวีกล้วย หวีกล้วยก็จะมีลักษณะ ด่าง นิดนึงนะครับ แสงมันเข้าครับตอนนี้มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ถ่ายย้อนแสง ครับ ส่วนหน่อกล้วยสองหน่อ ก่อนหน้านี้ก็ได้ขุดไปแล้วครับ ตอนนี้ก็มี อีกหน่อเล็กโผล่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ นี่เป็นหน่อที่สามนะครับ ต้องรอลุ้นดูว่าจะด่างไม่ด่างนะครับ ต้องรอลุ้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดู หน่อลูกพี่ใหญ่สักสองนะครับ ตอนนี้ ก็ ชำลงถุง รากเดินเรียบร้อยแล้วครับ นี่เลยพี่ใหญ่ ตัวนี้จะเป็นต้นพี่ใหญ่นะครับ ต้น ต้นนี้ ดูลวดลายครับ ลายสวย ขาวโม่ครับ ขาวเหลือง นี่เลยไฟดาว ครับ ตอนนี้ก็ชำรากเดินครับ รากเดินแล้ว ต้นลายครับ ต้นก็ลายดีนะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกต้นนะครับ อีกต้นหนึ่งก็ เป็นน้องรองลงมานะครับ น้องกลางครับ สำหรับตอนนี้ก็มีอยู่สองหน่อนะครับ ลำชำรากเดินแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อทางช่องทาง YouTube หรือว่าแอดไลน์ที่ ขึ้นไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็ราคาเป็นกันเองครับ จากสวนกล้วยข้างบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบปิดท้ายรายการด้วยภาพสวยๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง เอ็ม เจ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ